อะไรดีเลยตามึงมาลงมาด่ามึงไอ้ตอนตายอ่ะ
สวัสดีค่ะ ไปงานซิต้ากันนะคะ ฝนตก ฝนตกก็ไปค่ะ
เหรอ
ไปงานเพื่อนสาวสุดสวยค่ะ นี่นะคะ คนขับรถของเรา
ขอโทษที่หน้าหล่อไปนิดนึงนะครับ
อ่า เอามอบกล้องให้โต้นะคะ รับตัวสัตว์แป๊บนึง
ค่ะ
ว่า
เออ
ตอนนี้มนัสกำลังขับรถนะคะคือเห็นมาพวกหันแต่นี่หน้าหมุดพื้นเลย
ปักกี้เองค่ะ
เนี่ยตายเนี่ยยาวผมรู้จักตายอยู่เนี่ยยาวกู
ลักกี้ค่ะ เออเอาหันมาเนี่ย
ตายแนวนอนปะนะ แต่ตายแนวยาวมันนะ
ไม่เห็นตะก็
ไม่เห็นนะ
เออต้องอยู่เรื่องแสงมาถานู้นมามากูดับดี
แสงมาตอนนู้น เปิดไฟในรถตามเงียบมา
ก็เปิดแล้ว
เดี๋ยวเปลือกเลย มึงอะช่วยได้เลยหันมาติตัก
เปิดแฟลชได้ต่อเปิดแฟลชได้
เออ
ตาไม่อยู่
ปิดดีว่าเออเป็นตาแมวล่ะเดี๋ยว
หน่วยนี่กูสัตว์ก็จะก็ส่งน้ำ น่าเรียกมานะ เรือลงลง เรือลงกลางคนเลย